มันเนี่ยบอกว่าพ่อมันก็สี่ขวบ ที่เราก็ไม่สบายใจนะแม่มันก็ไม่
อืม
สี่ขวบ
สบายใจ
โอ้ติก็เอาไว้พูด <chuckles>
แต่พอได้พูดอะคุณเอ้ย
พูดไม่หยุด
ไม่หยุดเลยใช่ไหมพี่
อืมข่าวนี้จ้าจ๋าผู้ชายว่าพูดเก่งมากเลย
เหมือน เหมือน
พูดเก่งจนหืม
นะ
คุยให้ทันมัน
อ๋ออยู่น้ำโอ้
ปีนมันหยุดนะลูก
แม่มันท้องเนี่ยเพิ่งคลอดได้ผู้ชาย ตอนท้องอยู่มันบอกกับแม่กับหลายๆคน
อืม
ถ้าน้องออกมาแล้วน้องจะนอนตรงนี้ใช่ไหมนอนกับแม่ใช่ไหมแล้วทายจะนอนตรงไหน
เออ เออ
แล้วทุกคนจะรักทายเหมือนเดิมไหมแม่โอ้
โอ้
<laughs>
โหแม่มันน้ำตาซึมไปเลย
โห
มันมันพูดแบบน่าสงสาร แล้วทุกคนจะเหมือนเดิมไหมมันบอกงี้นะ
เด็กก็เข้าใจพูดนะพี่นะ
เออเข้าใจพูดแล้วมีแต่คนรักมันอ่ะมันหน้าตาดีด้วย รูปหล่อเหมือนพ่อมัน เออ พูดเก่งเลยอ่ะจาก แม่มันทำทุกวิถีทางอ่ะเอากบเอาเขียดมาตบปากกันแล้วอะไร <laughs> หมอบอกไม่เป็นไร <laughs> อ่ะอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ว่าผิดปกติใช่ไหมครับผม
ไม่ผิดค่ะ
เพียงแต่เขายังไม่พูด
ใช่
ก็มีอ่ะในอย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะอุ้ยสี่ขวบมันก็ตกใจอยู่นะ
สี่ขวบก็นานกัน
เออแม่มันจนนี่จะบ้าตายเหมือนกันไม่พูดแล้วอื้ออื้ออะอะแล้วก็ชี้อย่างเดียว
อืม
โอ้โหพอมันได้พูดเท่านั้นแหละมัน มันพูดเก่งเลยล่ะฉลาดด้วย ไปที่สถานีหัวลำโพงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
อ่า
ไปต่อรถไฟหรือเปล่าครับ
ต่อรถไฟใต้ดินครับผม
เอา เอ็มอาร์ท
อ๋อ
ี
รถไฟใต้ดินเนาะ
เอ้ยทำดีๆครับอย่างนี้ครับหยุดครับ อย่าซนอย่าซน
พูดถึงที่นั่นเนี่ยมันมีแม่ค้า
อย่าดึง
หาบของขายส้มตำอะนะ
โน
ยังมีอยู่ใช่ไหมพี่
อ่า
มันคลาสสิกมากนะ <laughs> เข้าใจไหม
ตั้งแต่สมัยก่อนเลยใช่ไหมพี่อันนั้น
ยังมีอยู่เหรอ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
ผมผมว่ามันคลาสสิกมากนะ
ก็ กลางวันมันก็ขายนะมันก็ขยันนะ
ขาย มาสองคนสามคนอะเออ
เออเออก็ไม่อายนะก็
แบบนี้ขนมนะคะ
เออ
ทำมาหากินเขานะ
ผมผมว่ามันคลาสสิกนะผมผมว่าอย่างนี้ใช่ <laughs> ไม่ผมจะเล่าตอนเป็นหนุ่มไปกับเพื่อน ก็ไม่อะไรไปกินเหล้ากัน เทศกิจมาได้หอบเสือหอบ ถ้วยชามวิ่งตามเขานะเราก็
วิ่งหนี
เออต้องวิ่ง
สงสารเขา
สงสารเขาวิ่งตามเขาด้วย
เพราะเรายังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
อ๋อ
อ๋อ
เออเรื่องเรื่องเราก็เขาไปไหนไปกันเราก็วิ่งกระเจิงเหมือนกันนะ
อ๋อแต่สั่งส้มตำมาแล้วใช่ไหมครับพี่
ก็กินแล้วดิ
กินไปแล้ว
เออเออ
เออกำลังจ้าจ๋าจีบกันนี่แหละเออ
เออไม่ค้าส้มตำตรงนั้นต้องจีบไหมพี่จ่ายตังค์อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
พอ ไม่มันก็บิวบิวนั่น
อ๋อบิวเออต้องบิวนิดนึง
จ้าจ๋ากันหน่อย
อ๋อมันต้องมีบิวอ่ะโอ้โห
เอ อตั้งจ้าจ๋าเราก็ไม่ได้อะไรไม่ไม่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกก็ไปกินเหล้าแหละแต่พูดถึงมันก็อย่างนั้นก็ได้ แต่ยังไม่ทันไรเลยยังไม่ทันได้เมาเลยโอ้โห
เศรษฐกิจมา
หอบเสือวิ่งตามไหมคะ
อืม
สมัยเป็นหนุ่มอะนะ เดี๋ยวนี้มันยังมีนะแต่จัดระเบียบดีขึ้นนะใส่งอบใส่อะไรนะ
โอ้ยังมีงอบอยู่อีกโอ้โห
ครับแม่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 ค้าก็หน้าตาดีอยู่นะ
นะ
ไม่มีวันหนึ่งนี่ผมรับจากนนทบุรีมา แต่งหน้าแต่งตามาก็กลางวันเลยนะผมว่าอุ้ยก็ก็หน้าตาดีนี่แหละก็วัยรุ่นอยู่ เออมันยังอยู่เหรอผมก็นึกกันนะ แล้วตอนหลังผมมาสังเกตดูก็ยังมีนะ
อืม โอ้ก็ยังมีแปลกนะพี่นะ
ผมผมว่านี่แหละดูดี <laughs> อันนี้คลาสสิกคลาสสิกอ่ะเออ
อืม
จะมาดื่มมากินจ้าจ๋าจีบกันไปกันแล้วแต่นะ
กลางคืนเยอะไหมพี่แม่ค้าตรงนั้นน่ะ
มันก็พอมีนะแต่มันจะเป็นระเบียบอ่ะมันจะอยู่เป็น เป็นเรียงไปกับ ขอบฟุตบาทอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจัดระเบียบให้อ่ะ คงไม่ต้องหอบ